แตกแตกแตกครับแตกแตก
โอ้ยเข้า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 หลังเข้าหน่อยหลังหลังกูออกกูออก กูมาแล้ววะ
เอาไปเข้าไปแพ้แพ้แพ้ โอ้ตายว่ะ
โอ้โห บอลลุกบอลลุก
เฮ้ยหน้าผมมี
ฮีโร่กำลังออกไป
กูมีจริงเล่นดีกว่า
ออกมาเยอะแล้ว ไอ้จริง
ไม่มีปืน เอาอย่างเงียบอย่างเงียบเอายังไงครับ
สองหน้าประตู
อย่าแพ้วอย่า
มันจะไม่ชิดหน้ารูแตกอ่ะ ยังไม่ซ่อม
พี่ไอ้ตรงรู
เข้าได้เข้าได้
มีศพอยู่พี่
โอ้ยิงใครยิงพี่เนี่ย
อืมมันอยู่นี่
ยิงพี่เนี่ย
มัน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 
ขอเข็มหน่อยขอเข็มหน่อยใครมีเข็มปะ
ไม่มี
เฮ้ยมีตัวมา มีตัวมา มีตัวถ่ายมาข้างหลังข้างขวาขวาจิกต้าระวังจิกต้าระวัง
ตาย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 
ไม่มีขวดด้วยค้อนในสัตว์
สุดหมด
โอ้ยกดหมอบตีพ่อมึงเถอะกดผิดตัวเยอะ
โอ้ยผมตาย
ผมว่านี่ก็ตาย
เยอะจัดเลยวะ
เยอะจริง
ไหนเยอะ
โคตรเยอะ
ตรงหินเนี่ย
ต้องผมต้องผมนั่น
มันจะตายแล้ว
ขอตลอด
ไอ้ตอนนั้นมีกระเป๋าบ้องเอาบ้องยิงเอาบ้องยิงเอาบ้องยิงแทนเลย
อะไรก็ได้ยิงแทนเลย
อืม
โอ้ยเอาบุ๋งออกมาไล่ไถยิงเลยวะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นแต่ชื่อเพื่อน
ไม่ตายว่ะไม่งง
อะไรที่หัก ข้างหน้าข้างหน้าตัว
ผมว่าผมดูอยู่เมื่อกี้ผมยิงมันไม่ตายอ่ะ
สอง
ตาย
เข้าบ้านไปแล้วนี้มันเอากระเป๋าไปแล้ว
ทำไมรู้เราเป็นตัวนะ
เฮ้ยหน้าพี่นะ
โอ้ผมโดนท้ายขวาเลยพี่
บันไลกันข้าง
เฮ้ยกระสุนเออ อาร์ พี จี แบบตัวนี้ อาร์ พี จี ตัวนี้ อาร์ พี จี
ฮัลโหล
เฮ้ยระวัง อาร์ พี จี มาเดี๋ยว
เนี่ย อาร์ พี จี
ไม่เหมือน อาร์ พี จี มันมันจะกระทบที่ไหนกระทบที่รูปอ่ะ
ไปไปไป
เนี่ยสวย
ของคอย
รอดว่ะคอยมันน่าจะ
ตรงนี้มีมีลูกมีบุ๋งไม่มีลูกระเบิดอยู่นะ
เริ่มมาสองตะกี้
เฮ้ยประตูประตู
เฮ้ยลูก อาร์ พี จี ว่ะ ปืนนี่
โอ้โหตัวนัดอย่างเงี้ย
มันมีตังค์อยู่เลยเนี่ยในบ้านอ่ะ
เดี๋ยวชี้กระเป๋าทิ้งหมดนี่ไงกูได้ปุ่งปุ่งแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งกดเกิดนะ
สาม
ใครไม่ได้ใครอ่ะ
ตายสี่
เอ้ยไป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 ประตูเล็กไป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 
ไอ้เหี้ยถอนได้สองล็อก
เออดีดีดี ทำไมบ้านเรามันโล่งๆวะ
ว่ากูจะไปปิดประตูบ้านไหม
พี่มีปืนหมูปะ
ตาย
พี่มีปืนหมูปะ
ตายวะ